สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำกินทำขาย byยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำมะขามป้อมแช่อิ่มกันค่ะ นำมะขามป้อมมานะคะ ล้างให้สะอาดสัก 2-3 น้ำนะคะ แล้วเราก็จะมา กดให้เป็นร่องแบบนี้นะคะ ตรงไหนที่ไม่สวยเราก็ตัดออกแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะกดให้เป็นร่องๆแบบนี้นะคะ กดให้ถึงเม็ดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาดองกันค่ะ นำมะขามป้อมใส่โหลนะคะ ที่สำหรับใช้ดอง แล้วก็เติมน้ำเกลือค่ะ ดองด้วยน้ำเกลือนะคะ น้ำ1ลิตรต่อเกลือ80กรัมนะคะ ผสมไว้เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราดองเยอะนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นอกตู้เย็น 2-3 วันค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ
ใครเอาไปเติมให้ค่ะ
ใครชอบเค็มจะเติมเกลือมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ อันนี้มะขามป้อมที่เราดองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งมา เลือกสวยๆเลยนะคะ มาแช่อิ่มค่ะ ล้างน้ำที่เราใช้ดองออกสัก1น้ำนะคะ แล้วเราก็จะนำไปแช่น้ำปูนใสค่ะ อันนี้น้ำปูนใสก็ทำไว้แล้วนะคะ กดที่เป็นฝ้าข้างบนลงนะคะ เราก็จะไม่ใช้นะคะ เราจะใช้แต่น้ำใสๆเลยค่ะ แช่น้ำปูนใสไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แช่ให้ท่วมเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ พอแช่ไว้ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เราก็ระหว่างที่รอแช่เราก็จะมาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ น้ำตาลทราย500กรัมและน้ำสะอาด500กรัมนะคะ ใครจะคนให้ละลายแบบนี้ก่อน หรือว่าจะนำไปตั้งไฟเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ตอนตั้งไฟถ้ายังไม่ละลายต้องคนให้ละลายนะคะ เมื่อเดือดจนน้ำเชื่อมใสแล้วเราก็จะปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ ก็จะพอดีกับ มะขามป้อมที่เราแช่น้ำปูนใสค่ะ เมื่อครบ1ชั่วโมงแล้วเราก็จะมาล้างน้ำปูนใสออกนะคะ ประมาณ2น้ำค่ะ นี่นะคะ เราก็จะออกจากน้ำปูนใสก่อน แล้วก็จะล้างน้ำสะอาดสัก2น้ำนะคะ เพื่อจะไม่ให้ มีกลิ่นปูนใสติดอยู่ที่มะขามป้อมนะคะ นี่นะคะ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นน้ำปูนนะคะ ล้างสัก2น้ำก็พอค่ะ หรือใครจะล้างมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าขยัน เสร็จแล้วก็จะพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ จะใช้ตะแกรงแบบนี้นะคะ พักให้สะเด็ดน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้เสียรสชาตินะคะ เวลาที่เราไปแช่อิ่ม เสร็จแล้วน้ำเชื่อมเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ ก็จะแบ่งมะขามป้อมที่เราแช่น้ำปูนใสออกมาประมาณ500กรัมนะคะ แล้วก็มาใส่กับน้ำเชื่อมที่เราเชื่อมไว้ค่ะ นี่นะคะ ตักใส่ให้หมดเลยนะคะ ถ้าใครจะเชื่อมเยอะก็ทำน้ำเชื่อมให้มันเยอะขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะไล่อากาศออกจนหมดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 2 วันนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากๆจะแช่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เนี่ยพอครบ 2 วันเราก็จะเอาออกมาค่ะ เอาออกมารับประทานได้เลยนะคะ ถ้าชอบรสชาตินี้แล้วให้เทน้ำเชื่อมออกนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นต่อได้ค่ะ ให้เอาน้ำเชื่อมออกนะคะ เพื่อจะได้ไม่หวานเกิน อันนี้จะอยู่ปากถุงนะคะ เพราะว่ารอบนี้ไม่ได้พลิกถุงไม่ได้อะไรเลย ใส่ตู้เย็นแล้วก็ลืมไปเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำออกมาจากน้ำเชื่อมแบบนี้ ที่เห็นเป็นร่องๆแบบนี้คืออยู่ก้นถุงนะคะ เราไม่ได้กลับ ไม่ได้พลิกถุงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ